ธุรกิจอสังหาสำคัญที่ location location และก็ location แต่จะเลือก location ไหนมันสำคัญที่คนที่อยู่กับเรา Who we lead which matter just as much as where we live พี่หลินครับ ถ้าเลือกได้เนี่ย พี่หลินอยากได้แฟนแบบไหนครับ
ถ้าเป็นเราเหรอ เราอยากเจอแฟนพวกแบบ type daddy อะ หน้าคมผสมละติน พร้อมเปย์รักสัตว์ โรแมนติกอะ
เออ ดีนี่
แล้วพี่โจล่ะครับ
ของพี่เหรอ พี่ชอบผู้หญิงสวย เก่ง พูดได้หลายภาษา อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามี passion เพราะพวกเธอจะไม่ยอมแพ้ จนกว่าจะถึงฝันของเธอ เท่ากับ location ที่ดีต้องตอบโจทย์การใช้ชีวิตของแต่ละ persona ของคนที่น่ารักน่ารักในโครงการของเราด้วยนะ เท่ากับต้องใกล้สนามบิน และที่สำคัญถ้าเกิดเอลินอยากมีลูกขึ้นมา ใกล้ๆต้องมีโรงเรียนนานาชาติดีๆให้ลูกมึงด้วย